โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับกับ เจ้าเครื่อง มีโอ ลูก 70 มิลนะครับ วันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมติดเครื่อง นะครับ พร้อมติดเครื่องแล้วก็ พร้อมฟังเสียงนะครับ ก่อนที่เราจะมาใส่ชุดสีแล้วก็เก็บสายไฟนิดๆหน่อยๆนะก็มาอัปเดตเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้คนดูดูนะ ก็หลังจาก ลีลา มานานเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ ทำหลายอย่างนะครับ ก็เลยช้านิดนึงนะทำคนเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวรีวิวระบบชุดไฟก่อนนะ ชุดไฟจะเป็นชุดไฟของคลิกทั้งหมดนะครับ ส่วนกล่องจะเป็นกล่องมีโอพ่วงกับกล่องคลิก กล่องมีโอพ่วงกับกล่องคลิก ใช้ระบบจุดระเบิดของมีโอ แต่ใช้ระบบ safety start ของคลิกนะครับ เรียกว่าเป็นพ่วงกล่องนะครับ พ่วงกล่องกันแบบนี้ เครื่องมีโออยู่ในคลิก110นะครับ เป็นเครื่องมีโอนะ เอาไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นเครื่องมีโอนะครับ แล้วก็มีการแปลงแท่นเครื่องนิดหน่อย นะครับมีการแปลงแท่นเครื่อง อันนี้เป็นแท่นเครื่องคลิกกับมีโอเอามา mix กันนะครับ เอามารวมร่างกัน นะ เครื่องมีโอนะ เดี๋ยวไม่ชัด โอเค ประมาณนี้ภาพรวมนะครับ ภาพรวมประมาณนี้ ท่อ เชื่อมเองก็ เชื่อมเองตรงข้อต่อนะ แล้วก็มีงอนิดหน่อย แต่ว่ามันยังไม่เข้ารูปเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยว ไปติดเครื่องก่อนนะ ติดเครื่องฟังเสียง อีกที โอเค เกือบไม่ติด <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ้ลนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เพราะว่า มันอยู่ในที่อับนะครับ อยู่ใต้ ที่ ใต้โดมนะ มันจะดังนิดนึงกล้องรบกวนคนอื่นครับ ก็ประมาณนี้ อีกทีก็ ระบบไฟเป็น ระบบไฟพ่วงนะครับ ระหว่าง ไฟเดิมคลิกกับ ไฟมีโอนะครับ เป็น พ่วงกล่องนะครับ ผมทำการต่อแบบพ่วงกล่องนะครับ ใช้ระบบจุดระเบิดมีโอแต่ว่าใช้ระบบสตาร์ท safety ของคลิกนะครับ ยังมีขาตั้ง safety แล้วก็เบรก safety เหมือนเดิมนะ แล้วก็ CDI safety กล่องเหมือนเดิมนะครับ ใช้กล่องเป็นระบบพ่วงกล่องนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่รอชมนะ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมาขี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สตาร์ทติดเครื่อง ไปก่อนนะ ตอนนี้ก็มีทำ เทน่าด้วยอะไรด้วยนะทำหลายคันนะครับ ก็ค่อยๆดูเป็นทีละคลิปไปนะทำหลายคันก็ <laughs> งงนิดนึงเหนื่อยหน่อยนะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้กับมี เครื่องมีโอลูก70นะครับ ใส่ใน วางในคลิก110 คลิปนี้ก็มีเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย สวัสดีครับ